ใช่ไหม
ได้ครับได้ครับ
โอเคยังไหวอยู่
นะฮะ ขอบคุณครับแม่ครับนะฮะอาจจะก้มไปหาได้ไม่เยอะนะฮะ ขอบคุณครับครับขอบคุณครับครับ อ่าบายบอกไม่ต้องจับเอาพวงมาลัยไปอย่างเดียวไม่ต้องจับฉัน
มาลัยเยอะนะแม่เยอะมากนะคะเยอะสุดๆนะคะ
เออมีหน้าที่รับตังค์ก็รับไปแม่บอกงี้
แล้วน้องก็ทำได้ดีมากนะคะ
ขอบคุณครับ
วันนี้นะคะ ทุกคนเราก็ดูได้ที่ดูได้นะคะเพราะว่ามันกระตุกนะคะมันกระตุกเพราะว่ามันโดน
ไม่ต้องจับเอาพวงมาลัยไปอย่างเดียวเขาบอก ขอบคุณครับครับ เดี๋ยวนักคิดอะไรกัน
กินอะไร
ขอบคุณครับครับ พี่คนหล่อเลยครับ
มงกุฎ ไปแล้วมงกุฎ
โอ้งั้นหนูคิดบ้างได้ไหม หนูคิด
กำลังใจให้กันนะขอบคุณ
คิดคนสวยบ้างได้ไหม ขอบคุณครับ เอาอะไรมาฝากครับคุณแม่ ของฝากจากอะไรนะ บางนา พังงาเออหูไม่ค่อยดีหนูว่า
มาจากพังงา
แม่มาจากพังงาใช่ไหมนู่นหนูมาจากนี่ปทุมนี่ ใกล้ๆกันเลย จ๋า
พวงมาลัยทีมชลบุรีนะคะแล้วก็
นะฮะ ขอบคุณมากครับ โอ้โหอันนี้หมวกใครวางอยู่คุณหน้าเวที
แม่ยูเอสซีนะคะแล้วก็ออนไลน์นะคะ ยังไม่ได้ขึ้นเลย
ขอบคุณมากครับคุณแม่ครับ ขอบคุณครับโอ้โห
พี่นันเขาไปไหนอ่ะ
ซับหน้าดื่มน้ำสักนิดหนึ่ง
เอาทำไมไม่เอาพวงออนไลน์ไปขึ้นน่ะ
มาหาคนสวยหน่อยนะจ๊ะ
เมื่อกี้แม่เอาอะไรมาฝากนะเขาเรียกขนมอะไรนะแม่ เขาเรียกขนมอะไร ที่มาจากพังงาเขาเรียกขนมอะไรครับ เขาเรียกขนมเขาเรียกขนมอะไรเมื่อกี้
ขนมอะไรเมื่อกี้แม่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขนมลา
ได้ไหมแม่นะ
ขนมขนม
ขอบคุณครับครับ อ่าให้น้องโบไส้ของแม่เขาบอกไอ้โบมาไส้ดิ
ไอโบมาใส่
เอามาสักหน่อยเขามาจากสุพรรณนะเขาพูดนี่เขาพูดเนอะ
แล้วจะไปเดินตามแม่เขาทำไมล่ะ
เอาพอดีติดเชื้อเมื่อกี้เลยเขาพูดปุ๊บติดเลย
ปุ๊บมันไม่ใช่ไวรัสแต่มันติดใจง่ายๆ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากนะ อ้าวคุณแม่จ๋าคนละครึ่งทางมา เอ้ยมา
ทางนู้น
สัญญาณมันแย่ง
ขอบคุณมากครับแม่ครับ
ทางนู้นรอแป๊บนะ
กันนะคะทุกคนสัญญาณมันแย่งกันนะคะมันก็
ฝั่งนู้นรอแป๊บนึงคนสวยรอแป๊บนึง
มันก็เลยกระตุกนะคะแม่กล้องไลฟ์สดวันนี้
ทำไมดูคุณ
แม่มันเกือบร้อยร้อยเครื่องนะคะมันก็เลยมีกระตุกกันบ้างแม่อย่าไปว่าใครเขานะ
ผมก็ต้อง save ตัวเองผมกลัวล้ม นะ ขอบคุณนะครับคุณแม่โคราชนะฮะขอบคุณมากครับ
ปล่อยเขานะคะเราดูได้เท่าดีที่ดูได้นะ
โฮมฮักโฮมฮัก โฮมฮักแม่โคราชขอบพระคุณครับคุณแม่ครับโอ้โห อันนี้อะไรครับแม่ เนื้อหวานเหรอครับ ได้ครับได้ครับนะฮะอ่า
ขอบคุณแม่มานิดนะคะกุหลาบคุณตองนะคะฝากคนอื่นขึ้นหมดแล้วนะ
จ้าจ้าขอบคุณครับคุณครับ ถ่ายรูปถ่ายรูปอ่า
พูดไปงั้นน่ะเขากระตุก
โอเคขอบคุณมากครับโอ้โห
ไม่ขึ้นเครื่องใครก็ไม่ได้เพราะว่าคนไลฟ์สด
ขอบคุณมาลัยทุกพวงเลยนะที่มอบให้มามีปีกก็เดี๋ยว
แล้วก็กล้องที่ไลฟ์เยอะมากนะแม่มันก็แย่งกันนะคะสัญญาณนะทุกคนเรา
นะครับ คุณแม่เหนื่อยกันบ้างไหม
ดูได้เท่าที่ดูนะคะอย่าไปว่าใครเขานะ
เหรอไม่ต้องถามผมกลับนะไม่ต้องถามกลับ
เครื่องอื่นไลฟ์ไม่ได้แม่เครื่องไหนก็ไลฟ์ไม่ได้เครื่องหนูสัญญาณแรง
ฮะ อันหนักไหม
ได้ข่าวว่ามาจากอุตรดิตถ์ใช่ไหม
สุดแล้วแม่ เครื่องสามีหนูสัญญาณแรงสุดนะหนูใช้
ใช่ครับเมื่อวานไปอุตรดิตถ์มา
อุตรดิตถ์
เฮ้ยบินกลับมาเมื่อเช้า
รายเดือนแพงมากนะแม่
เพิ่งกลับมาเมื่อเช้า
ใช่ครับ
นะครับผม
สัญญาณ
เอาขอใส่ปีกหน่อย
เอ่อ
อ๋อ
ได้ไหม
ถ้าบินต้องมีปีก
เน็ตเน็ตเน็ต limited
อ้าวต้องมีปีก
เน็ต limited
เดี๋ยวใส่ปีกแล้ว
หนูบอกเน็ต
อุตรดิตถ์เหมือนเดิม
เน็ต limited
อยู่นี่ดีกว่าอยู่นี่
ทำไมถึงอยากอยู่นี่
บอกว่าเน็ต limited
เพราะว่าอยากอยู่กับสอนสุพรรณ
เน็ตเน็ต limited นะคะหวานได้อีก แม่โสภาสามร้อย
เนี่ยมันอยู่เป็นอ่ะ
อันนี้
ขอบคุณนะคะ
เออ
ใส่
โอ้เข้ายังไงอะคุณพี่ อ่ะค่อยๆเข้าไปนะ
จะเข้าได้ยังไง จะใส่ปีกนะคะ
อ้าวหมัดซ้ายทะลวงไส้เข้าไปเออ
แม่โสภาสามร้อยขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยจ้า
ไม่ใช่เขาทรายกาแล็กซี่
ถึงไหมถึงไหม
ยังอ่านยังอ่านข้อความได้อยู่นะแม่นะ
คุณแม่ หนูน่าจะจะได้ปีกเดียวคุณแม่จ๋า อะไรนะใช่ เอาค่อยๆเข้าไป เอาพยายามก็หน่อย เออพยายามพยายามก็หน่อย พยายามมาอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจะขาดละ เออเข้าแล้วเข้าแล้วโบ เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว
มีความยัดเยียด
เข้าไปแล้ว นิดเดียว อาฮ่า เพื่อพยายามเราสำเร็จ
คุณมามาแล้วบิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม
ซูเปอร์แมนนี่กระหังครับเนี่ยบินเนี่ย
ผมก็สงสัยอยู่ไอ้ซูเปอร์แมนมันไม่ใช่แบบ
แม่
เออซูเปอร์แมนไม่ได้กระพือ
นี้
ไปนู้น
อย่างเงี้ย
เดินไปนู้นเดินไปนู้นเดินตรงไปเดิน
ภาพมันแปลกๆอีกทีได้ไหมดนตรีซาวซูเปอร์แมน
ไหนลองอีกทีได้ไหม
แม่ลมแรง
คุณเหมือนคลาสเอ็นใส่แว่นก็เหมือน
อ่าเหมือน
แต่มันจะเหมือนที่คุณทำ
เหมือน
อุ๊ยเหงื่อแตกจังเลย
เออแต่ เริ่ม
โอ้เหงื่อแตก
ขอซิกเดี๋ยวสักนิดนึงจ๋าคุณแม่แป๊บนึงนะคุณแม่นะแป๊บนึงนะเดี๋ยวบินไปหาเลยบินไปหาเลย โอ้โห อุ้ยใครทำเสียงอะไรเมื่อกี้ อะไรอ่ะโอ้โหนึกว่าอยู่กับทาซาน รักไม่เคยเปลี่ยนแม่เปลี่ยนบ้างก็ได้นะแปลงเก่ามาสกปรก
ไม่ใช่ไม่ใช่แปลงสีฟัน ไม่ใช่แปลงสีฟันหมายถึงว่าเปลี่ยนแปลงจากความคิดเดิมความรู้สึกเดิม
อ๋อ อ๋อไม่เคยเปลี่ยนเลยรักไม่เคยเปลี่ยนเลยขอบคุณมากครับ
ถูกต้อง ครับผม
แม่แม่เมืองชลบุรีนะครับขอบคุณมากครับโอ้โหหันหน้ากันไปฝั่งนี้
ขอบคุณแม่แม่ทีม
ขอบคุณมากฮะ
นะคะ
ครับพวงมาลัยนะครับนะครับถ่ายรูปครับแม่ครับมาครับถ่ายรูปครับอ่า ตอนนี้อาจจะเริ่มก้มลำบากแล้วนะฮะ
มันเยอะนะคะยังพวงใหญ่ๆสองพวง
จ๋าเอาของไปด้วยโอเคแม่จ๋า หามือตัวเองไม่เจอมืออยู่ไหนเนี่ย เอาเนี่ยออกไป นี่ติดอยู่มือเนี่ย
นี่ไงไม่เชื่อแม่เนาะแม่บอกให้ออกมันก็ไม่เชื่อไงแต่เขาอยากจะ
โอ๊ยโบ
เชิญครับคุณแม่ครับ
เอาใจเอาใจ
หัวโบ
นี่คุณแม่เขาเอามาให้
แฟนเพลง
โอเคเลย มาแต่ลูกกันจ้ะเอาแม่หันหน้าก่อนหันหน้าก่อน
ปีก็ผ่านหัวโบไปไปหัวโบมา
โอเคนะหันหน้า
แม่บอกแม่บอกถ่ายได้แต่ก็อยากเป็นวิดีโอ
อยากเป็นวิดีโอ
เออแบบนี้ แม่ถ่ายเลย
ไม่ได้ถ่ายเลยใช่ไหม
พอพวกคุณเดี๋ยวก็พุ่งลงไปโน่น
เนี่ยเดี๋ยวเขาพูดไปเนี่ยจะขนเขินติวหมดเลยนะ
แม่หนูคุยแล้วมันกระตุกไหมอะ
โอเคไหมแม่จ๋า เห็นหนูไหมอุ้ยถ่ายด้วยไอโฟนสิบเจ็ดเนี่ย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 ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดานะสีส้ม
แต่เวลายอดเงินเข้าอ่ะหนูเห็นนะแม่นะ ไม่ธรรมดาสิเขาเป็นคนดังปะวะ
อ่าก็เรียกกันโอเคนะขอบคุณมากครับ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 
ลอล่า
หามือไม่เจอแล้วครับแม่ขอบคุณครับนี่ครับโอเคโอเคเอาใหญ่หายไปไหนอะ
ดูนี่
อ๋อ เห็นปุ๊บไปไหน จ้า อ๋อมาอีกนะครับขอบคุณมากครับนะนะมามา
อ่าอันนี้พวงออนไลน์นะคะขอบคุณแม่ๆในไลฟ์
มาเรื่อยๆนะฮะขอบคุณมากครับ
ไรอัน
ทุกท่านเลยนะคะ
จ๋า
ไม่ได้เจอหนุ่งหนิงนานคิดถึงไหม
คิดถึงสุดหัวใจ
คิดถึงหนุ่งหนิงกันนะ
คิดถึงมาก
เมื่อก่อนนี้เคยเคยเจอกันเขาเคยเต้นเลมอนได้ไม่รู้เดี๋ยวนี้เขาเต้นได้ป่ะไม่รู้
เออนั่นสิ
อะไร
เขาเต้นเมลอนเมลอนอ่ะ
ไม่รอด ไม่รู้เขาเต้น
เดี๋ยวไปเอา
เลมอน
ได้ป่ะ
ให้ไห
พี่แค่บอกเลมอน
วไหมล่ะ
ให้พี่ใหญ่บอกเลมอน
ไม่เชื่อหรอกคนเรามีของในตัวอยู่แล้วอะ จาน เมลอนเมลอนเมลอนเลยเมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย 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 เมลอน เมลอน โอ้โหเด่นแล้ว อย่า
เฮ้ย
อย่าให้บ้านอันนี้นะ
ปกติเขาไม่ใส่กางเกงแบบนี้มา
รอ ติดตามแม่แม่รอดู
แต่บ้านอันนี้นะ
ไม่ใส่กางเกงแบบนี้มา
มีสอง เอ็กซ์ แอล
มันกระตุกจริงนะคะ
แน่ๆ
มันอาจจะกระตุกของหลายๆ
พี่เขา
เขาบอกว่าบ้าเหรอสาม
ด้วยนะ
พี่เด็กมันไม่ได้ดีขึ้นเลย มันไม่ได้ดีขึ้นเลย
คนอะไร present ตัวเองว่าก้นใหญ่ เอา โอเคฟังเก็บก่อน
นี่นะก่อนที่จะเก็บบางส่วนนะครับ
เก็บบางส่วนก่อนแล้วกันนะคุณแม่ครับอ่ะมาให้หนูร่อนด้วยเหรอแม่หนูติดปีกอยู่ดีหนูไปร่อนได้ไงอะ ยังไงก็ต้องร่อนนะ เอาแล้วไง
รอดได้ได้ไหมอ่ะ
เอาแล้วไง
ได้ไหมล่ะ
ลองดู สงสารกันหน่อยได้ไหม แม่ทำไมมีปีกสวยๆแล้วหนูบินดีกว่าบินสวยๆดีกว่า
อ๋อ
อะไรนะ
อะไรนะ
อะไรนะ สารเอ้ย อ๋อ
เขาบอกให้รับมงกุฎหน่อยมงกุฎอยู่ไหนมงกุฎอยู่นี่
ได้ยินได้ยินว่าสารเอ้ย เมื่อกี้ ขอบคุณมากครับ มงกุฎขอบคุณพี่หมอด้วยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มิสแกรนด์เวิร์คพอยต์ปีนี้ได้แก่ นางสาวกาจบัณฑิตจำปาสิน
สามสิบสามสิบห้าสามสิบห้า
นี่เลย
เสาไฟฟ้า
น้องเอ
สามสิบห้าสามสิบห้าสามสิบห้า
สูงเท่าขนาดนี้มัน
อ๋อสูงขนาดคนอะไรนะว่าลูกบาศก์
อุ้ย
จ๋า ขอบคุณครับโอ้โหมาเพิ่มนะฮะขอบคุณมากคุณแม่ครับ
ไม่ดูปีกเธอเลย
แม่ที่สมัย ยู เอส เอ นะครับขอบคุณมากครับโอ้โหส่งตรงมาจาก ยู เอส เอ เลย
ขอบคุณแม่พีสมัยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
แม่มาจากไหนนะ
ยู เอส เอ
ที่หลังแม่เอาเทวีใส่เทวีภาพมาฝากนะครับ
เราเอามาแต่โดนท่าส่งลำบาก ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนมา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 ถ่ายให้หายชื่นใจ ชื่นอกชื่นใจ โอเคจากคุณแม่จ๋าขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ มีมืออยู่แม่คุณแม่มีมืออยู่โอ้โห ถ้ามือเต็มยังไงนะแขวนที่ลิ้นเอาฮะ
แล้วคุณจะร้องเพลงยังไงล่ะ
จะลอง
จะร้องยังไงอ่ะ
เดี๋ยวรีบซิงเอาไม่ได้ใหญ่หรอก
เนี่ยถ้าเกิดแขวนที่ลิ้นใช่ไหม
แขวนที่ลิ้นครับ
คุณจะร้อง
ต้องวนกลับแล้วเราเข้าไปดูคนเออย่าเข้ามาเลยคนแน่นมาก
จะร้องเพลงลูกทุ่ง อย่างเงี้ยเหรอ มันไม่ดีนะ
มันไม่ดีใช่ไหม
แม่แม่ดื้อไหมวันนี้
ไม่ดื้อ
แม่แม่ดื้อไหม
ไม่ดื้อ
ไม่ดื้อ
อย่าดื้อไปเชียวนะเห็นไหมลูกป้ายเขาเขียนอะไร ที่พักนักเลงเห็นไหมน่ะ
เอาเหรอ มีด้วยเหรอ มีด้วยใช่ไหมโอเคไม่ต้องระวังตัวแล้ว
วันก่อนตบเป็นละหมากกระจายเลย
เลยเหรอตายเลย
วันนี้ก็เลยเอามาเขียนไว้แบบนี้แต่ที่นี่ไม่มีอยู่แล้ว
เขียนว่าอะไรนะ
ที่พักนักเลง
พักนักเลงไม่น่าจะมีคุณแม่ไปยืนอยู่ว่าเดินเดินกันน่าจะพอพอแบบหมดแรงกันบ้างแล้ว
โอ้โห
เพราะว่าวัดเราค่อนข้างกว้าง
ผมมีแดงเขาถึงมันได้อยู่หน้าเวทีนี่ไง
อ่ามีแรงมีแรง ถูกถูกถูกอ่ะเดี๋ยวจัดกันต่อเลยสักหน่อยครับ
ครับผม
จัดกันไปจ้า